ผู้หญิงนั้นสามารถไถ่บาปได้ แม้ยังมีพันธะ แต่เจ้าต้องรู้ ความลับในใจของชายและหญิงด้วยนะ เจ้ารู้ไหมฝนจะไม่ตกจนกว่า น้ำจะระเหยเพราะความร้อนของแสงอาทิตย์ ข้าต้องละตัวเองจากทางโลก ข้าต้องเผชิญความทุกข์ยาก ข้าจะต้องดับเสียงที่อยู่ในกายของข้า และข้าต้องสู้กับสิ่งเหล่านี้ ด้วยสัมมาสติเพียงลำพัง การเอาชนะมัน คือปัญหาสำคัญในชีวิตข้า และหลังจากเป็นอิสระจากสิ่งเหล่านี้ ข้าถึงจะขจัดความโลภหลงได้ ความรู้อันสูงสุด ไม่ใช่ของข้าคนเดียวแล้ว ยโสธรา พระเจ้าเมตตาให้เรารู้จักกันมาตั้งแต่เล็ก ในชาตินี้ข้าสามารถที่จะละความโลภความหลงได้ เพราะความอดทนและอดกลั้นของเจ้า ข้าเป็นหนี้เจ้าใหญ่หลวงยิ่งนัก